สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับพี่หมูพนัสอินเตอร์ยนต์นะครับวันนี้นะครับนี่เรามาพูดคุยกับน้องเต้นะครับเออตัวแทนจำหน่ายผ้าเบรก
นี่
EBC นะครับ
ครับ
นะครับท่านใดนะครับที่อยากจะอัปเกรดระบบเบรกนะครับผ้าเบรก EBC นะครับของร้านเฮียหมูพนัสอินเตอร์ยนต์เรามีไว้คอยบริการแล้วนะครับแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายนะครับเนี่ยครับก็สามารถที่จะรองรับในเรื่องของผ้าเบรก EBC มีหลายรุ่นเนาะ
มีหลายรุ่นครับถ้าหลักๆที่ลูกค้าส่วนใหญ่เลือกใช้กันก็จะมี Ultimax ทู นะครับ Green Stuff Yellow Stuff นะครับแต่ละรุ่นที่
อืม อืมมึงพูดภาษาให้มันเข้าใจง่ายๆไม่ได้ไงวะ
แต่ละรุ่นที่พูดถึงเนี่ยก็คือแยก
เออ
แยกอุณหภูมิแยกอุณหภูมิองศาที่ตัวผ้าเบรกสามารถทนความร้อนได้นะครับอย่างตัวเนี้ยทนได้ห้าร้อยองศานะครับแล้วก็
<laughs> อ่า อ่านะครับ
Green Stuff เนี่ยจะทนได้หกร้อยห้าสิบองศา
ครับ
แล้ว Yellow Stuff เนี่ยซิ่งๆหน่อยก็จะเก้าร้อยองศานะครับ
โอ้อย่างนั้นถ้าเก้าร้อยนี่ไม่เรียกว่าซิ่งซิ่งหน่อยนะอันนั้นอันนั้นเรียกว่าโคตรซิ่งละ นะครับปกติเนี่ยถ้ารถบ้านใช้งานขึ้นเขาลงเขาเนี่ยห้าร้อยนี่องศานี่พอไหม
<laughs> ครับผม ก็ อยู่ครับบวกบวกกับเทคนิคการขับเข้าไปด้วยนะครับอ่า
อยู่แล้วเนาะ อ่าต้องใช้ Engine Brake เข้ามาช่วยด้วยนะครับเพราะนั้น
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
เบรกนะครับถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยล้อมันหยุดนะครับแต่
ครับ
ในเรื่องของการขึ้นเขาลงเขาเนี่ยนะครับแรงเฉื่อยมันเยอะก็ต้องใช้เกียร์ช่วยด้วยนะครับอันนั้นการขับขี่ต้องถูกต้องด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้นะครับในเรื่องของผ้าเบรก
ครับ ครับผม ครับผม
EBC นะครับวันนี้ผมกับน้องเต้นะครับลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายฮะ